เส้นทางไก่เหวินชาง สู่จานข้าวมันไก่ไหหลำทั่วเอเชีย จากเกาะไหหลำสู่เอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่ เช่นในสิงคโปร์ในเกาะไหหลำเอง หรือว่าจะเป็นที่กวางตุ้ง นั้นเป็นอย่างไรและมีอิทธิพลต่อเกาะไหหลำอย่างไรนะครับ ส่วนในไทยนั้นเราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะไม่ขอพูดถึงในตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 39 นะครับ จากเกาะไหหลำสู่สำเนียงทุกความอร่อยกับเมนูข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ไหหลำก็เป็นอาหารที่ประกอบด้วยเนื้อไก่ต้มสีขาวนะครับ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆนะครับ นุ่มชุ่มฉ่ำหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำเสิร์ฟพร้อมข้าวหอมคลุกน้ำมันไก่นะครับ และราดด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยโรยหน้าด้วยผักชี และน้ำมันงาเสิร์ฟเคียงกับน้ำจิ้มพริกกระเทียมเป็นต้นนะครับ ประวัติเมนูนี้โดยสังเขปผมก็เคยได้พูดคุยในตอนที่ผ่านมา ย่อๆเลยก็ต้นกำเนิดบนเกาะไหหลำนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนทำมาจากไก่เหวินชางหรือว่าไก่ไหหลำนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวนะครับคลุกกับน้ำมันนะครับ โดยปกติจะมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะครับ3ชนิดนะครับ ได้แก่น้ำจิ้มพริกนะครับ น้ำจิ้มขิงบดและซอสหอยนางรมผสมกระเทียมเป็นต้นนะครับ ในสมัยใหม่ก็จะมีการดัดแปลงนะครับ ไปตามแต่ละพื้นที่หรือว่าไปตามแต่ละสูตรของเชฟแต่ละท่านหรือในเกาะไหหลำนะครับ บางท่านก็จะใช้ส้มจี๊ดนะครับเป็นหลักนะครับในการทำน้ำจิ้มไก่นะครับ ซึ่งมีความหลากหลายอยู่พอสมควร เมนูนี้ได้พัฒนาเป็นข้าวมันไก่ไหหลำแบบสิงคโปร์นะครับ ผ่านการอพยพของชาวไหหลำและได้รับอิทธิพลจากท้องถิ่นความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างข้าวมันไก่แบบสิงคโปร์นะครับ ต้นตำรับก็คือการใช้น้ำสต๊อก โดยในไหหลำนะครับจะใช้ทั้งน้ำซุปกระดูกหมูและไก่นะครับ ในขณะที่สิงคโปร์จะ ไม่ใช้กระดูกหมูเลยนะครับ ส่วนที่กวางตุ้งนะครับ ก็มีบทบาทที่สำคัญ กับข้าวมันไก่เช่นกันครับ บทบาทในเรื่องของการวิวัฒนาการนะครับของข้าวมันไก่ไหหลำนะครับ ที่กวางตุ้งนะครับ ก็จะมีเมนูที่เรียกว่า White Cut Chicken เรียกเป็นภาษาจีนกลางว่าป๋ายเชียจีนะครับ เรียกเป็นภาษาท้องถิ่นภาษากวางตุ้งนะครับ ก็จะเรียกว่าปักฉิกไก่ซึ่งว่ากันว่านะครับวิธีการทำอาหารจานหลักไก่นะครับ มีอิทธิพลต่อเชฟไหหลำอีกด้วยนะครับ ในสไตล์แบบกวางตุ้งนะครับ ซึ่งการเคลื่อนตัว ของผู้คนนะครับอพยพจากกวางตงนะครับ สู่ไหหลำ จะเยอะมากนะครับในช่วงราชวงศ์หมิงและ ราชวงศ์ชิงนะครับ จึงทำให้มีอิทธิพลในเรื่องอาหารและวัฒนธรรมอีกด้วยนั่นเองครับ ซึ่งผมเคยวิเคราะห์ เล่นๆนะครับใน เมื่อหลายปีที่ผ่านมาตอนเริ่มเลี้ยงไก่เหวินชางใหม่ๆนะครับว่าสายพันธุ์ไก่เหวินชางเนี่ยจะมีความคล้ายของสายพันธุ์ของในมณฑลกวางตงน่าจะมาจากการเดินทางของผู้คนนะครับที่ย้ายถิ่นฐานลงมาเดี๋ยวเรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันในตอนต่อๆไปนะครับน้ำจิ้มก็มีหลากหลายนะครับอย่างในรูปภาพที่ผมได้นำเสนอเพื่อนๆนี้นะครับแต่ว่ามีร้านหนึ่งนะครับใน กวางโจวนะครับใช้ทำน้ำจิ้มได้ create มากนะครับก็เรียกว่าผู้มีอายุส่วนใหญ่ผู้สูงอายุหรือผู้มีอายุส่วนใหญ่จะชอบทำอาหารแบบ tradition หรือดั้งเดิมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่าเจ้านี้นะครับเขาทำน้ำจิ้มนะครับโดยใช้มัสตาร์ดนะครับมาทำเป็นน้ำจิ้ม ไก่นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับกับความเป็น tradition ที่ พยายามที่จะเปิดตัวเองทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะเจอในโทนนี้ออกมานะครับ ซึ่งรสชาติอร่อยมากนะครับบทบาทที่สำคัญที่ทำให้ไก่เหวินชางข้าวมันไก่เหวินชางนั้นนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกนะครับและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็ต้องพูดถึงข้าวมันไก่สิงคโปร์มีการกล่าวว่านะครับข้าวมันไก่ไหหลำนะครับได้เริ่มเป็นที่รู้จักในบริเวณ Middle Road นะครับ Purvis Street Cook Road ของสิงคโปร์มากกว่า 60 ปี ลักษณะของข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับก็จะมีรสชาติกลมกล่อมนะครับของข้าวจากการนำข้าวไปผัดกับน้ำมันไก่ก่อนและนำไปหุงในน้ำซุปไก่ไก่จะถูกต้มจนสุกพอดีนะครับโดยยังคงมีสีชมพูเล็กน้อยที่ใกล้กระดูกไก่ที่หั่นแล้วจะถูกจัดใส่จานใหญ่ส่วนข้าวจะแยกเสิร์ฟเป็นจานเล็กๆน้ำจิ้มที่ใช้คู่กันจาก พริกน้ำซุปไก่กระเทียมขิง นอกจากนี้ยังมีน้ำซุปไก่รสเข้มข้นโรยด้วยต้นหอมและ ผักชีอีกด้วยนะครับข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับเวอร์ชั่นเดิมของข้าวมันไก่นะครับเคยเป็น แบบข้าวปั้นเป็นกลมๆโดยใช้เมล็ดข้าวสั้นหุงร่วมกับใบเตยและขิงโดยการควบคุมไฟอย่างระมัดระวังนะครับข้าวจะถูกปั้นด้วยมือก่อนที่มันจะเย็นเมนูนี้ในปัจจุบันในสิงคโปร์พบได้น้อยมากนะครับหรือว่าแทบจะไม่เห็นเลย ในปัจจุบันข้าวมันไก่กลายเป็นเมนูพิเศษในโรงแรม และยังปรากฏบนเว็บไซต์การท่องเที่ยวของสิงคโปร์ว่าเป็นหนึ่งในเมนูท้องถิ่นที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ ข้าวมันไก่มีความเป็นเอกลักษณ์ของสิงคโปร์มากเสียจนในหลายประเทศนะครับ ในตะวันตกเรียกเมนูว่าสิงคโปร์ Chicken Rice หรือข้าวมันไก่สิงคโปร์นั่นเองครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากครับ
หากเพื่อนๆสนใจสายพันธุ์ไก่เหวินชางหรือว่าไก่ไหหลำสายพันธุ์แท้คุณภาพจากเราไปเลี้ยงนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเราได้ผ่านเบอร์โทรหรือไลน์ ที่ขึ้นตามหน้าจอได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ